ดอกหอมกับหวานหวาน อื้อหือ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel วันนี้จะพามากินป่นกบจ้าพี่น้องแล้วก็ลวกผักมีบักเขือ มีบักงูเงี้ยวจ้านี่จ้ะ ผักกาดเนาะ แล้วก็ ต้นหอมจ้ะ ต้นหอม ป่นแบบว่าแซ่บๆเลยพี่น้องสองตัวบักใหญ่เด้นี่ อืม อื้อหือ ฝนก็ริน กบตัวบักใหญ่จ้ะพี่น้อง อืม เขือต้ม น้ำไม่น้ำ ดอกหอมกับหวานหวานพี่น้อง อื้อหือ ฝนก็ตก มักกินผักหลายๆพี่น้องแซ่บ มักแบบว่าเอาผักมาคุยแหมมันแซ่บแหม อื้อหือ แซ่บแฮงพี่น้อง อื้อหือ ฝนก็ตกมาแล้วเนี่ย ลิน ๆ อืม อืม ไปแล้ว อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สวัสดีจ้า